สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาวาดรูปกันค่ะ โดยรูปที่เราวาดนะคะ เด็กๆจะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ อ่ะแล้วเวลาเด็กๆจะวาดนะคะ กระดาษของเด็กๆนะคะ สมุดวาดรูปของเด็กๆนะคะ มีลักษณะเป็นเด็กเป็นแบบไหน เด็กๆก็ดูว่าเราจะวาดภาพอะไรลงไป เด็กๆก็ดูนะคะว่าภาพของเราเป็นแบบไหน คิดไว้ว่าเราจะวาดอะไรลงไป หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆก็คิดต่อว่าเราจะวาดเป็นแนวนอนหรือว่าแนวตั้งนะคะอ่ะงานวันนี้ครูจะวาดเป็นแนวนอน เด็กๆจะวาดเป็นแนวไหนก็ได้นะคะ ครูจะวาดเป็นใต้ท้องทะเลนะคะ เวลาครูวาดครูก็จะกะว่าถ้าครูวาดปลาตัวใหญ่มากๆ มันก็จะล้นกระดาษเกินไป ถ้าครูวาดตัวเล็กนิดเดียว มันก็จะมองไม่เห็น ดังนั้นเวลาเด็กๆจะวาดรูปเด็กๆก็จะต้องกะให้มันพอดีกับกระดาษของเด็กๆนะคะ แล้วเวลาเด็กๆวาดเนี่ยเราจะไม่วาดใหญ่เกินไป หรือว่าเล็กเกินไป หรือว่าหนักไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ถ้าเด็กๆวาดปลาตัวใหญ่มากๆ ตัวใหญ่มากๆเลย มันก็จะล้นกระดาษเกินไป ถ้าเด็กๆวาดตัวเล็ก ก็จะมองไม่เห็น ถ้าเด็กๆวาดตัวพอดี แต่มันแอบอยู่มุมใดมุมหนึ่งเนี่ย มันก็จะดูไม่พอดีนะคะ ดังนั้นเวลาหนูวาดให้หนูกะให้ดีนะคะ ให้มันพอดีกับกระดาษของเด็กๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวครูจะวาดเป็นรูปปลา ครูจะกะนะคะว่าตรงนี้อาจจะเป็นทราย เห็นไหมคะ ครูจะวาดเบามากๆเลย แล้วครูก็อาจจะใช้ดินสอนะคะ ร่างแบบลงไป ครูวาดตัวปลา ครูก็อาจจะ ใส่ปากนะคะ แล้วเราก็ลองกะดูกะสีสีสันของปลานะคะ เมื่อครูวาดปลาเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ดูนะคะ บริเวณอื่นยังมีบริเวณว่างอยู่ดังนั้น เด็กๆก็วาดสิ่งอื่นในบริเวณที่ว่างลงไปด้วยนะคะ ครูก็อาจจะวาดปลาอีกตัวหนึ่ง ครูก็วาดเป็นวงรีๆนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นปากของปลาอาจจะต้องแหลมนิดนึง นะคะ ตรงหาง ครูก็ใส่บริเวณหางไปนิดนึงนะคะ ใส่หางด้านหลัง บริเวณหน้าของปลา ใส่ตาของปลาเป็นรูปทรงกลม นะคะ แล้วก็ใส่ครีบให้ปลาหน่อย ครูก็ใส่ครีบให้ปลาลงไป ตรงนี้นะคะ มีบริเวณว่างอีกนิดนึง ครูก็อาจจะวาดปลาตัวเล็กๆนะคะ อาจจะมีปลาตัวเล็กๆ นิดนึงอ่ะต่อไปนะคะ บริเวณด้านล่างอันเนี้ยเราได้จุดเด่นแล้ว จุดเด่นก็คือเป็นปลานะคะ เป็นปลาตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ใส่ปลาตัวเล็กๆลงไป ขนาดของปลาไม่จำเป็นว่าจะต้องมีขนาดที่เท่าๆกันนะคะ เด็กๆก็สามารถกะดูได้ว่าเราควรจะเล็กเกินไปหรือว่าใหญ่เกินไปนะคะ ดูจากขนาดของกระดาษด้วยนะคะ ต่อไปอ่ะครูก็จะใส่ก้อนหินใส่สาหร่ายลงไปนะคะ ใต้ท้องทะเลนะคะ อ่ะครูจะใส่ก้อนหินลงไป อาจจะมีสาหร่ายนิดนึง ใส่สาหร่ายเล็กน้อย สาหร่ายหลายๆแบบ มีก้อนหิน อ่ะ มีก้อนหินเล็กน้อย แล้วก็ ใส่ปะการังลงไปบ้างนะคะ ดูว่าบริเวณไหนควรจะเพิ่มเติมใส่ลงไปได้นะคะ เด็กๆก็ใส่ลงไปได้เลย อาจจะใส่เป็นสาหร่ายลงไป ก้อนหินเล็กๆน้อยๆตกแต่งลงไปได้เลย ใครจะใส่ปูใส่กุ้งใส่อะไรนะคะ เด็กๆใส่เพิ่มเติมลงไปได้เลย ก็อาจจะวาดบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมลงไปได้เลยนะคะ อาจจะมีแบบเนินทรายที่ไล่ระดับนะคะ สูงต่ำไม่เท่ากันก็ได้นะคะ จะทำให้ภาพของเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ปะการังนะคะ อาจจะอยู่ด้านหลัง นะคะ เราก็ วาดแบบให้มันแอบไว้อยู่ด้านหลัง พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ลงจุดเด่นไปแล้ว ลงด้านหน้าไปแล้ว ต่อไปด้านหลังตรงกลางเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะใส่ปะการังเพิ่มได้เลยไม่มีปัญหา นะคะ ใส่ลงไปเพิ่มได้เลย ส่วนด้านหลังเราอาจจะใส่เป็นฟองอากาศน่ารักน่ารักนะคะ อาจจะมีการไล่ระดับจากใหญ่แล้วก็ค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ เล็กลงไป ใส่แล้วก็ดูว่าบริเวณไหนที่มันยังน้อยไปอาจจะใส่ปลาตัวเล็กๆเพิ่มลงไปเป็นระยะหลังก็ได้นะคะครูอาจจะ ใส่เป็นสีกะไว้เป็นสีที่ไม่ใช่สีเดียวกันนะคะครูก็อาจจะ ใช้ดินสอร่างแบบคร่าวๆไว้ ต่อไปนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเดี๋ยวครูจะมาสอนเด็กๆลงสีกันนะคะวันนี้นะคะให้เด็กๆนะคะวาดภาพอะไรก็ได้นะคะจัดองค์ประกอบดูให้สมบูรณ์นะคะแล้วก็ส่งให้คุณครูดูนะคะแล้วเดี๋ยวครูจะส่งคลิปเกี่ยวกับการไล่สีให้เด็กๆดูเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่เด็กๆจะได้ระบายสีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไว้แค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวครูจะระบายสีให้ดูในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ